ถ่าย test จาก ยี่ห้อ SINGER ให้นะครับ ตัวนี้ เป็น SINGER จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเย็บเส้นตรง เย็บเส้นจะเน้นเย็บเส้นตรงเลยนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ กอด้ายอยู่ด้านบนนี่นะครับ วิธีการใส่ด้ายเขามีแผนผังมีอะไรให้นะครับ มีแผนผังตามรูปให้นะครับ ก็จะบอกตามนี้ด้วยนะครับว่าใส่ด้ายยังร้อยยังไงใส่เข็ม ตีนผีนะครับอันนี้เป็นปุ่มปรับ speed นะครับเดี๋ยวผมจะลองเย็บให้ดูนะครับผมจะใช้ความถี่ ใช้ถี่ห่างแค่ประมาณ2 ครึ่งนะครับ นี่นะครับความเร็วเนี่ยตัวนี้ปรับช้าเร็วได้นะครับ ปรับช้าเร็วได้ถ้าเราไม่ชินเราก็ปรับช้าช้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เร็วได้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการอีกเข็มหนึ่งสองเข็มนะครับ เนี่ยกดได้เลยนะครับกดทีละเข็มก็ได้นะครับนี่นะครับ สวยนะครับ เย็บสวยแนวสวยนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม speed นะครับ ผมจะเพิ่มทีห่างอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เพิ่ม speed เข้าไปนะครับ เดี๋ยว เพิ่ม speed นะครับ เนี่ยช้าเร็วได้นะครับ สำหรับมือใหม่เราก็ช้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่ม speed ทีหลังก็ได้นะครับ นี่นะครับ รอยเย็บสวยนะครับ นี่นะครับ มีไฟมีอะไรช่วยนะครับ ยี่ห้อ SINGER เลยนะครับ ตัวโครงจักรเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงมากนะครับ ด้ายร้อยจากตรงนี้นะครับด้ายล่างนะครับนี่นะครับ ใส่ด้ายล่างมีอุปกรณ์ให้นะครับอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวมันเปิดนี่ครับ มีกล่องเก็บอุปกรณ์นะครับ ตัวกระสวยตัวเข็มเราเก็บไว้ในนี้ได้นะครับ นี่ปรับทีห่างและนี่ปรับย้ำนะครับ ปรับ speed นะครับใช้งานง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องกังวล เรื่องการใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับเป็นผู้ชายก็เย็บผ้าได้นะครับ ถือตั้งไปยกที่ไหนยังไงได้หมดเลยนะครับ แข็งแรงทนทานตามสไตล์ของ SINGER นะครับขอบคุณครับ